ตรุษจีนนี้มาแจกอั่งเปาเลขสวยให้ลูกหลานเฮงทั้งปีกันเถอะ
แจก 595.95 บาท ให้แข็งแรงสุขภาพดี แจก 2,424 บาท ให้ค้าขายคล่องๆ อ่ะ แจก 545.45 บาท มีปัญญาเจริญรุ่งเรือง แจก 999.99 บาท ชีวิตก้าวหน้าบารมีเยอะ แจก 565.65 บาท ให้โชคลาภ รวยรวย เดี๋ยวอาม่าจะบอกอีกรอบ
อยากกลับบ้านแล้ว แต่เกรงใจ
ตักของเธอเลยดีกว่า
ไม่ต้องจ่ายหนักก็ส่งความเฮงให้กันได้ทุกคน ด้วยบริการใหม่ ส่งอั่งเปาจากแอป SCB Easy กดตรงนี้ ใส่เลขบัญชี ใส่เลขมงคล ใส่ข้อความอวยพร กดส่งเลย ส่งอั่งเปาง่ายๆ ลูกหลานรับเงินได้ทันทีกับแอป SCB Easy.